ข่าว กิจกรรมวันบวร วันพฤหัสบดีที่ 10 ธันวาคม 2563 กิจกรรมวันบวรของนิสิตวนบ.ในสัปดาห์นี้มีดังนี้ค่ะ กลุ่มแสงอรุณ7ไปช่วยกันขนปุ๋ยและปลูกกระเทียมที่นาลานกราบ ที่ท่านสิกขมาศเป็นหญิง Asoke ตระกูล ได้นำพันธุ์กระเทียมโทนจากศรีสะเกษมาปลูกที่นาลานกราบ บนพื้นที่เกือบ1ไร่ โดยนิสิตวนบ.มาร่วมแรงร่วมใจกัน ทั้งขนปุ๋ยและช่วยกันปลูกกระเทียม จากนั้นจึงช่วยกันนำฟางมาคลุมแปลงกระเทียม บรรยากาศการลงงาน คึกคักสนุกสนาน ทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็ง ส่วนกลุ่มไม่มี ไปช่วยกันดายหญ้าแปลงข้าวโพด ที่สวนเพื่อฟ้าดินของพ่อเป็นแก่น พ่อข้าดิน และพ่อทองมา ซึ่งก่อนหน้านี้มีนิสิตวนบ.กลุ่มอื่นๆ ได้ช่วยกันปลูกไว้ จนขณะนี้ข้าวโพดได้เจริญเติบโตขึ้นตามลำดับ นับเป็นแปลงกสิกรรมไร้สารพิษ ที่กระบวนการกลุ่มวนบ.ได้ช่วยกันทำ เริ่มต้นตั้งแต่ช่วยกันปลูก ช่วยกันดูแล เป็นการช่วยแบ่งเบาพ่อฐานแม่ฐาน และในระหว่างการทำงาน มีการพูดคุยสนทนาธรรม และมีการขัดเกลากัน ประสาพี่ๆน้องๆอย่างอบอุ่น สำหรับกลุ่มยินดี ไปโฮมแฮงขนปุ๋ยลงแปลงมันสำปะหลังของอาแอดปลุกดิน ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมดิน แต่ละคนต่างก็ได้มาเสียสละแรงกาย แรงใจ ผ่านกระบวนการกลุ่มวนบ.ซึ่งได้ขับเคลื่อนกันมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของนิสิตเองเป็นเบื้องต้น และพัฒนาดินแดนแผ่นดินพุทธ ให้เป็นพื้นที่กสิกรรมไร้สารพิษ เลี้ยงชุมชน และแบ่งปันสังคม ตามที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้ตั้งปณิธานไว้
ตั้งแต่วินาทีนี้ไปเนี่ยฟังให้ดีจำให้ดีเลยพวกเราเนี่ยใครที่ปรับตัวเองไปเป็นกสิกร คนนั้นประเสริฐมาก ยอดมาก